สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ฮะ มีคนจะเอานิทานไปให้อัยการศาลเอง แบบไม่ต้องให้ทนาย ฮะ เอาจริงดิ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าศาลตายาย ถัดมานะครับบอกว่าตลกจริงๆ งั้นเขาจะตั้งทนายมาเพื่อ ถัดมานะครับบอกว่าไกลนะ จากเกาะกูดไปมุกดาหาร ถัดมานะครับบอกว่าสงสัยจะฝันถึงขั้นละเมอแน่ๆ ถัดมานะครับบอกว่า ทนายครับ มาช่วยขยายความข้อกฎหมายข้อนี้ที ถัดมานะครับบอกว่า เมื่อไหร่จะหายเป็นปกตินะ เป็นห่วงจัง ถัดมานะครับบอกว่า หยุดเถอะ จะพังไปถึงลูกพี่แล้วนะ ลูกพี่เองน่ะก็แย่แล้ว ชั่วโมงนี้น่ะ ช่องไม่ต้องปิดก็ได้นะ แต่ไปทำเรื่องไก่ชนปลากัด ป่า อะไรแบบนั้นเถิด เชื่อผม ถัดมานะครับบอกว่า ยอดวิวมันหอมหวน ไม่แถจะเอาไหนกิน ถัดมานะครับบอกว่า ลิเกอีกแล้วแสก ถัดมานะครับบอกว่า คุณย้าย ส่งผ่านจันเจ้าเหรอคะ ถัดมานะครับบอกว่า คิดได้เนาะ จะฟ้องข้อหาอะไร เขาเอ่ย ชื่อใคร หรือแปลกๆเนาะ คู่แฝด คนละฝา ถัดมานะครับบอกว่า โพสต์นี้ได้บอกอะไรเกี่ยวกับเรื่อง ฟ้องใครด้วยเหรอคะ เท่าที่อ่านก็ไม่มีนะ ถัดมานะครับบอกว่า น่าจะเชื่อมโยงจากอีกโพสต์ค่ะ ถ้าเจ้าของเม้นเข้าใจตัวบทกฎหมายจริงๆ จะทราบว่าทำไมเขาถึงฟ้องได้ ทั้งๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อออกมา ถัดมานะครับบอกว่า เอาไปเล่าให้ฟังก่อนนอนมั้งคะ จะได้หลับเร็วขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เอาจะพังต่อหรือพอซัมนี่ เห็นให้ไพร่มาเย้ยวเย้ยวอีฉันไปต่อละกัน ฮ่า กรณีการโยนหินถามทาง หาค่าทนายให้คุณจุดๆๆ เพื่อล้มทนายการ์ตูนนั้น ผู้สนับสนุนคิดลึกๆในใจว่า เขาอาจจะใช้มุกเดิมกับลูกความแบบที่ที่ใช้นั่นคือกินเงินสองต่อ ต่อหนึ่ง คือรับเงินโดยตรงจากลูกความคุณจุดๆๆ แล้วไม่บอกเรื่องที่รับเงินจากผู้สนับสนุน เพราะทั้งสองไม่รู้จักกัน ต่อที่สอง มาพูดโน้มน้าว ให้คล้อยตาม เพราะไม่ชอบฝ่ายโน้นเป็นทุนเดิม หากหลงเห็นชอบว่าจะเอาทนายการ์ตูนให้ล้ม ก็ยินดีจะจ่ายค่าทนายนี้ให้ เขาจัดการเขาก็จะได้เงินทั้งจากผู้สนับสนุนและลูกความ แต่ผู้สนับสนุนไม่สนใจ เพราะแค่ไม่ชอบฝั่งด็อกเตอร์กับพวกเท่านั้น โจมตีคนที่ตนเองสนับสนุน ชื่นชม แต่ไม่คิดจะจัดการทนายการ์ตูนหรือใครๆ ให้ยุ่งยากธุระไม่ใช่ ล้มก็ดีไป ไม่ล้มก็เรื่องของเองว่างั้นเถอะ แต่สุดท้าย คดีทนายการ์ตูนก็ไม่เกิดขึ้น เพราะความเห่อ หมออ้อย ของสมุนบางพวก บางคนที่ชอบโพสต์อวดล่วงหน้าก่อนที่จะสะเด็ดน้ำ อีกฝ่ายเลยชิงไหวชิงพริบ บรีฟทางลูกความตัวเอง บีบให้ออกมาโพสต์ ชื่นชมทนายการ์ตูน และครวญครางว่าโดน ลวงลาก ไปเข้าสนามรบ งานนี้น่ะ นกแสกเซเว่น กับเด็กดักแด้ พยายามไปถล่มโพสต์นั้นหนักว่ามีหลักฐานชัด มียันคลิปเสียง แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีนายทุนเป ทนายก็ไม่ฟ้องคดีฟรีๆให้ ผลสุดท้ายต้องเลิกไปเพราะเด็กดักแด้ ดันทะลึ่งไปโพสต์เอกสารสัญญา ชื่อสำนักงานทนายความให้เขาตั้งฟ้องหมิ่นได้ เสียทรงกันไปเป็นแถบๆ ลบโพสต์กันจ้าละวัน ขบวนการตบทรัพย์สองเด้ง เลยพังภาพไปด้วยประการฉะนี้ สายข้อมูลลับของเขาก็คือเด็กดักแด้ เลยหน้าแหกกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทาง อันหนึ่ง จุดหมายมุ่ง จะกินสองเด้ง พิสูจน์ได้ เต็มร้อยไหมในเคสนี้ ในเมื่อมันยังไม่เกิดขึ้น เราจึงฟันธงไม่ได้ แค่มีกลิ่นเหมือนคนเคย เรอ แล้วต้องตดนั่นแหละ พอมันเรอ พวกมันก็เตรียมอุดจมูก เชี่ย นี่ต้องตดแน่ๆ แต่นะคะ ตามมารยาท มันควรเรอเอิร์กอาร์กดังๆ แบบนี้ไหมคะ ไปชวนใครมาเป เพื่อไปเล่นงานเพื่อนร่วมวิชาชีพอีกทางมันควรไหม มีคนมาปรึกษาคดี คุณอยากทำเพราะกะเล่นงานคนแต่ไม่อยากทำฟรี เลยส่งเอกสารไปเผยหมดให้คนอื่นดู ชวนเขาเหยงเหยงเอาไหมลงขัน เล่นมันไหม แบบนี้สมควรหรือ ถ้าเห็นว่าลูกความควรช่วย ทำไมไม่ทำคดีไปก่อน รอได้เงินเยียวยาแล้วค่อยมาว่ากันเรื่องค่าวิชาชีพก็ได้นะ ถ้าอยากช่วยจริงๆ คิดแต่ค่าโสหุ้ย ค่าน้ำมูกน้ำมันนิดหน่อย แบบนี้น่ะ ทนายหลายคนเขาก็ทำกัน หรือไม่ก็แนะนำให้เขาไปร้องสภาทนาย ทวงถามความยุติธรรมก็ได้นี่คะ ซึ่งผู้โพสต์ดังกล่าวนะครับ ก็ได้แนบแชทนะครับ เป็นการพูดคุยมานะครับ แต่ทางเรานะครับ ขอยังไม่เปิดเผยนะครับ ไปติดตามกันได้ในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ประกาศไอ้แปะมันจะไปแจ้งความคนที่เล่านิทานจนพานไปพาดพิงแม่สาวิตรีเจริญพวง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า สมมุตินะคะ ถ้าเป็นแค่นิทานที่เขาเล่าเฉยๆ มันเป็นแค่นิทานไม่ได้ระบุชื่อ เขาหรือใคร และถ้าเขาไปแจ้งความแบบนั้น ก็เท่ากับว่าอีกฝ่ายยอมรับว่าเป็นเขาจริงในเนื้อนิทานที่เขาเล่าว่าไหมคะ ถามเพื่อเป็นความรู้เฉยๆนะคะ ในเมื่อเขาก็เล่าอยู่ว่าเป็นนิทาน แต่อีกฝ่ายจะไปแสดงตัวว่านิทานเรื่องที่เขาเล่าก็คือตัวเขาอย่างนี้เหรอคะ วงเล็บ ถามแค่เป็นความรู้นะคะ ถัดมานะครับบอกว่า เท่าที่คิดตามและลองค้นหาข้อมูลกฎหมายดู ถ้าคนฟังรู้ว่าหมายถึงใคร เขาก็ฟ้องได้ การฟ้องไม่ได้หมายความว่าเขายอมรับว่าทำผิด น่าจะฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา พรบคอมพิวเตอร์ เพราะมีคลิปเสียงสนทนาออกมาผ่าน YouTube ส่วนศาลจะรับฟ้องไหม ต้องให้มาดามรอรุ้นแถวเกาะกูดจะปลอดภัยกว่า ถัดมานะครับบอกว่า ถ้าคนที่เขาคิดว่าตัวเองโดนใส่ร้าย เล่นจริงๆ ต้องตอบหน้าบัลลังก์ให้ได้คนที่พูดหมายถึงใคร ถ้าบอกว่าไม่มีเอามาบอกเล่าเพื่ออะไร แล้วในเมื่อมีคนเม้นไประบุชื่อคนที่เสียหายทำไมไม่แก้ แล้วสถานที่เอ่ยถึง และตัวละครที่เอ่ยถึงมีตัวตนจริงใช่ไหม ถ้าใช่คนที่เอ่ยถึงเขาเป็นคน สมมุติจริงเหรอ นี่คือพื้นๆที่ต้องตอบในศาลให้ได้ และอีกเยอะที่ยังต้องตอบนี่แหละที่มาของคำว่าเฮฮาหน้าโซเชียลโดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์ถัดมานะครับบอกว่า เป็นนิทานก็จริง แต่ถ้าบุคคลอื่นพอจะทราบว่าพาดพิงถึงใคร ก็มีสิทธิ์โดนคดีได้ ผิดถูกไปว่ากันที่ศาล มันทำให้คนโดนฟ้องเสียเวลา แต่ผมดูดูแล้วน่ะ ที่เล่ามามีพลาดไปพาดพิงเขาเยอะอยู่นะ